สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเกลนะครับหรือ SQL นะครับของ Firstcom FC168 นะครับวิธีปรับสเกลมันก็ไม่ยากนะครับเรามาปรับสเกลพร้อมกันนะครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูกดเลข1นะครับกดเมนูกดเลข1ครับปุ๊บเห็นไหมครับมาแล้วนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ระดับ 3 นะครับ ตัวนี้มาตรฐานของเครื่องนี้นะครับFC 168 อยู่ที่เลข 3 นะครับ ถ้าเราจะปรับนะครับให้กดเมนูครับปุ๊บ
Squelch.
นะครับ กดลูกศรขึ้นก็เป็น4 5 6นี่ครับ 7 มันมีทั้งหมด 9 ระดับนะครับ9 ระดับทั้งหมดนะครับระดับของมันก็คือระดับที่ 3 นะครับกดได้เลข 3 ได้ให้กดยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
นะครับ เสร็จแล้วกด exit ออกมานะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ วิธีปรับSQL มันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมอธิบายการปรับ SQL ให้นิดหนึ่งนะครับ การปรับ SQL นะครับ ถ้าเราปรับต่ำเท่าไหร่ มันจะยิ่งรับไวนะครับนะข้อเสียของมันก็คือมันจะมีเสียงซ่าเสียงแทรกนะครับถ้าเราปรับต่ำนะครับ อันนี้ก็คือปรับไว้ที่ระดับ 3กำลังพอดีนะครับ ถ้าเราปรับสูงนะครับ ปรับสูงนะครับ มันก็จะยิ่งรับชัดนะครับ ไม่มีเสียงซ่านะครับ รับชัดเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะรับช้านะครับนะครับ ทีนี้ให้ท่านเลือกเอาไว้ที่ระดับ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังพอดีนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ